สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศสวนเหมือนเก่าครับ ก็สวนผสมสวนทุเรียนสวนส้มแล้วก็มีกล้วยมีมะนาว ตอนนี้รกมากเลยครับ ก็วันนี้ ผมมาดูสวนก็เห็น หนูครับ ผมคิดว่าจะมาดักหนูอยู่ครับ ประมาณสิบกว่าหลังครับ จะหมานหรือเปล่าครับ ก็ถือโอกาสมาดูไร่ดูสวนแล้วก็เห็นหนูก็ จะมาลองดูว่าหมานหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูรอยมันเลยครับ น่าจะอยู่ครับ หนูตัวนี้น่าจะตัวใหญ่มากเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะดักไว้ เผื่อพรุ่งนี้จะได้หมาน รอยใหม่ๆเลยครับ มีหลายตัวด้วยอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าสวนผลไม้ ส่วนใหญ่ถ้ามีหนูก็ เขาจะกินหมดครับถ้ามีทุเรียนมีกล้วย หรือว่าจะมี อีก อย่างอื่นเขากินหมดเลยครับหนู เดี๋ยวผมจะดักเอาครับ ดักไม่เยอะครับสิบกว่าหลัง จะหมานหรือเปล่า ก็วิธีดักง่ายๆครับ ครับเดี๋ยวมาดักกันเลยครับ รอยเขา วิ่งจนแหลกหมดเลย หนูตัวนี้น่าจะตัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมจะดักตรงนี้สักหลังหนึ่ง เป็นทางอยู่ ดักไว้ เผื่อโดนครับ เพราะว่ารอยมัน อยู่ทั่วเลยครับ ไม่รู้จะดักตรงไหนก่อนครับ จะดักตรงนี้สักหลังอีก ดักมั่วๆเลยครับเพราะว่า ช่วงนี้ทางเขายังไปทั่วอยู่ครับ เดี๋ยวดักไว้ตรงนี้สักหลังหนึ่ง นี่สามหลังครับ ไม่ได้ดักเยอะครับเผื่อฟุก ตรงนี้จะดักไว้สักสองสามหลังครับ รอยเขามีอยู่เยอะเลยครับ คือรอยหนูครับ เนี่ยจะดักตรงนี้สักหลังหนึ่ง ดักไว้สี่หลังครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นครับ ก็อากาศร้อนมากครับ ฝนไม่ตกมาหลายวันครับ เดี๋ยวต้องรดน้ำทุเรียน นี่หนูเขาอยู่ในป่าแบบนี้ ที่รกๆอ่ะ ทุเรียนก็โตดีอยู่ครับ รกมากเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมาถางหญ้า ทุเรียนก็ต้นใหญ่ดีอยู่ สมบูรณ์ ก็เป็นบรรยากาศตอนบ่ายครับ อากาศร้อนสุดๆ ขนาดห้าโมงเย็นแล้ว อากาศก็ยังร้อนอยู่ นี่ผมเดินหา รอยหนูอีก เพราะว่า ช่วงนี้หนูเขาจะเข้าสวนครับ เขาจะอยู่บริเวณนี้ อยู่ตามสวน เจออีกแล้วครับ ตัวนี้อีกรอยหนึ่งครับ ตัวนี้รู เดี๋ยวต้องผมจะดักไว้สักสองหลังครับตรงนี้ สิมานบ่ต้อง ดักไว้สักสองหลัง ดักไว้แล้วสองหลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่ามาหรือเปล่าครับ ดักไว้สองหลังครับตรงนี้ เป็นทุเรียน ต้นใหญ่แล้วครับ ตรงนี้ผมดักไว้สองหลังครับ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้าจะหมานหรือเปล่า เดี๋ยวเดินดู สวนสักพักหนึ่งก่อนครับเพราะอากาศร้อนมาก รกมากแล้ว ทุเรียนต้นใหญ่หมดแล้วนะครับ ต้นมาเริ่มเลย ส้ม ส้มยังดกอยู่เหมือนเก่าครับแต่ยังไม่สุก มีทุเรียน ทุเรียนทุเรียน นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นครับ อากาศร้อนสุดๆก็ได้มาดูสวน แล้วก็ดักหนูด้วย ว่าจะมาหรือเปล่า เพราะว่าหนูปล่อยไปเยอะก็ไม่ดีครับสวนผลไม้ หนูเขากินหมดครับ ตอนนี้แดดเผาไหม้เลย แมงวันทองเริ่มมาแล้ว นี่แมงวันทองครับ ต้องหายามาล่อ งั้นส้มไม่เหลือ ก็จะร่วง ร่วงหมดเลย ส้มดกอยู่ครับ ลูกแตก ต้องรดน้ำส้มก็ยังดกอยู่เหมือนเก่าครับปลูกใกล้ๆทุเรียนนี่ ทุเรียนต้นมาเริ่มเลยครับต้นนี้ปีนี้น่าจะติดลูก ปีที่แล้วไม่ติดลูกครับออกดอกแต่ร่วง ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับปีที่แล้วก็ติดแต่ร่วงหมดครับ ออกดอกแต่ร่วง คืออายุเขายังน้อยอยู่ครับเขายังไม่ติด ขอให้อายุเขาสี่ปีขึ้นเขาจะติด นู่นอีกต้นหนึ่งครับ ต้นใหญ่แต่ยังไม่ติด นี่ครับ ก็ปีนี้ทุเรียนตายไปหลายต้นอยู่ หนอนกิน ส้มก็ยังดกครับ ผมปลูกไม่ได้ดูแลอะไรเยอะครับปลูกธรรมชาติไปเลยครับ ปลอดสารพิษ เพราะว่าเราหวังเอาทุเรียนอย่างเดียวครับ นะครับก็มีกล้วยยังไม่มาแต่งเลยครับปลูกทุเรียนเขาต้องปลูกกล้วยกล้วยครับ ปลูกกล้วยลงไปอย่างนั้นทุเรียนเขาจะไม่ค่อยโตครับทุเรียนโตแล้วค่อยตัดกล้วยออก กล้วยก็เริ่มมีลูกอยู่ครับ อากาศร้อนมากครับเนี่ย ฝนไม่ตก เดี๋ยวต้องรดน้ำทุเรียน เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านครับก่อนครับ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ อากาศร้อนมากขนาดเย็นแล้วครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ